สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา เต้ย ไตรญาเปิดดวงนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจนคุณรู้สึกได้ด้วยตัวเอง เออ มาดูซิว่าการเปลี่ยนแปลงใดที่กำลังจะเกิดขึ้นจนคุณรู้สึกได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ เช่นเดิมเป็นแรนดอม พลังงานโดยรวมนะ ดวงโดยรวม เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ ดูว่าเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะ ถ้าคุณเชื่อให้คุณตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อให้คุณปิดคลิปหรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยในทันทีนะคะ ก่อนอื่นเลยทำตามกฎกติกากันก่อน กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปคลื่นพลังงานของความโชคดีช่องพลังงานบวกของช่องเรานะจ๊ะ ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะคะ อ่า มาดูกันสิ ว่าการเปลี่ยนแปลง ที่คุณสามารถรู้สึกได้ด้วยตัวคุณเองเลยในช่วงนี้คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรนะจ๊ะ ขออนุญาตเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาประจำตัวของทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ขอแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงเซนส์สัญชาตญาณความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทุกใบเลยนะคะ พลังงานใบแรกเนี่ยเป็นพลังงานของคุณนะ เป็นตัวของคุณนะ โอ้โห ใบแรกเป็น The High Priestess ใบแรกเป็น The High Priestess นะ ฉันจะบอกพลังงานของคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่ เป็นคนสองอารมณ์ เป็นคนสองบุคลิก นะอ่าอีกอย่างหนึ่งหรือคุณอาจจะเป็นนักพยากรณ์นักทำนายดวง นะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเรื่องพลังงานลี้ลับ เรื่องพลังงานสิ่งที่มองไม่เห็น หรือคุณอาจจะเป็น อ่าอะไรที่แบบคุณมีความลับอะ The High Priestess อะเป็นคนที่มีความลับ เป็นคนลึกลับ เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยอารมณ์อะไรให้ใครรู้ให้ใครเห็นหรอกเป็นคนที่เก็บความลับเก่ง อะไรอย่างนี้ เออ The High Priestess The High Priestess นะ แล้วแต่คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ แล้วคุณเป็นคนที่หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่า อ่า ชอบกำลังศึกษาเกี่ยวกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าชอบกับไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ อะไรประมาณนี้นะ The High Priestess เออ นะ หรือคุณเป็นคนที่เกี่ยวกับเรื่องศาสนาความเชื่อหรือลัทธิอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะจ๊ะอ่าถ้าพลังงานตรงไปต่อพลังงานตรงไปต่อมาดูซิการเปลี่ยนแปลงของคุณที่ทำให้คุณรู้สึกได้ด้วยตัวเองในช่วงนี้คือการเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรไพ่ Strength ไพ่ Strength คุณจะเก่งมากขึ้น <laughs> คุณจะเก่ง คุณจะแกร่ง คุณจะ strong มากขึ้น คุณจะฉลาดมากขึ้น คุณจะมีความรู้ความสามารถมากขึ้น คุณจะมี sense และลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากขึ้น จากมีอยู่แล้วก็จะแบบมีมากขึ้นแม่นมากขึ้นด้วย ไพ่ Strength ราชินีข่มสิงโต อ่า คุณจะสามารถแก้ไขจัดการบริหาร ไม่ว่าจะมีปัญหามีสิ่งอะไรเข้ามาคุณสามารถทำได้หมด แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณสามารถเผชิญกับอะไรก็ได้อะนะ เพราะราชินีข่มสิงโตเนี่ยสิงโตคือสัตว์แบบราชสีห์ราชสีห์แบบเจ้าป่าเลยอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ได้กลัวไม่ได้เกรงอะไรอย่างเงี้ย คุณเก่งอ่ะ คุณเก่งอ่ะ ก็นั่นหมายถึงว่าปัญหาหรืออะไรที่เข้ามาคุณสามารถเอาอยู่ ควบคุมอยู่จัดการได้อะไรประมาณนี้นะ ถ้าเปรียบเทียบกันเฉยๆนะ แล้วพลังงานช่วงนี้เป็นพลังงานของบางคนเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังควบคุม ควบคุมจิต ควบคุมอารมณ์ หรือว่ากำลังฝึกการศึกษาการใช้พลังงานภายในหรือกฎแรงดึงดูดด้วยนะอาดูต่อสีการเปลี่ยนแปลง ช่วงนี้คุณอาจจะดูแบบมีสมาธิมากขึ้นนะ ดูมีสติมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ดูแบบควบคุมสติควบคุมอารมณ์ได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะช่วงเนี้ยนะอามาดูการเปลี่ยนแปลงที่คุณสามารถรู้สึกรู้สึกได้ด้วยตัวคุณเองเลยในช่วงนี้คือเรื่องอะไรอีก Judgment โอ้โหไพ่ขึ้นมานะ The High Priestess Strength Judgment โอ้โห พลังงานไม่ใช่ย่อย พลังงานไม่ใช่เบาๆ พลังงานไม่ใช่แบบ โอ้ไม่ใช่จิบจิบนะ พลังงานของคุณเนี่ย มันเป็นพลังงานของคนที่มี มีแหละ มีดี <laughs> เออมีดี มีของแหละ มีของแหละ เออ อาจจะเป็นช่วงปล่อยของของคุณหรือเปล่าช่วงเนี้ย เออ นะ เป็นช่วงแบบเป็นคนมีของอ่ะ เป็นคนมีดีอ่ะ เป็นคนมีพลังงานที่แบบ โอ้ พลังงานแรงอ่ะ <laughs> เป็น เป็นคนมีของแรง มีของดี มีพลังงานที่แบบ โอ้โห judgment นะออกการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงช่วงนี้ดวงเปิด ดวงเปิด ฟ้าเปิด ชะตาเปิด คุณจะรู้สึกเปลี่ยนแปลงได้ คุณจะรู้สึกได้ด้วยตัวคุณเองเลย ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าเออมันโอเคขึ้นกว่าเดิม มันดีขึ้นกว่าเดิม อ่า มันแบบ เอ่อ อะไรอะไรหลาย ๆ อย่างมันเริ่ม อ่า โอเคกว่าเดิม อะไรประมาณนี้ อ่ะ ดูต่อ ดูต่อสีว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้ที่คุณรู้สึกได้ด้วยตัวคุณเองเลย คือการเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรอีก ราชินีไม้เท้า คนเก่ง คนมีความสามารถ คนฉลาด ช่วงนี้สวย ช่วงนี้ดูดี มีราศี ช่วงนี้ดูแบบมีความเป็นผู้นำสูง ช่วงนี้ธุรกิจกิจการโอเค ประสบความสำเร็จ ช่วงนี้บุตรบริวารดีนะ ช่วงนี้คุณอาจจะเป็นแบบบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย หรือว่าคุณมีตำแหน่งที่สูงอยู่แล้ว เป็นคนหรือว่าบางคนเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจก็คือว่าโอเค นะ เออ พลังงานเป็นแบบนี้หรือเปล่าห้าถ้วย ห้าถ้วย ห้าถ้วย บางครั้งมีแอบเหงาบ้าง บางครั้งมีแอบคิดถึงแฟนเก่าบ้าง บางครั้งมีแอบคิดถึงเรื่องราวในอดีตบ้าง เออ มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของคนเนาะ มันก็ต้องมีแบบอ่านกันบ้างแหละ เออ มันก็ต้องมีบ้างแหละแม่ อะไรประมาณเนี้ย เป็นเรื่องธรรมดา ห้าถ้วยเนาะ เออ ใครอกหักมา ใครเพิ่งอกหักมา <laughs> หรือใครคิดถึงแฟนเก่า หรือใครคิดถึงแฟนเก่า ใครคิดถึงคนรักเก่า ฉันรู้นะ ฉันรู้นะ มีแอบคิดถึงแฟนเก่า แอบคิดถึงคนรักเก่าอะไรประมาณนี้อ่ะ ดูต่อ ดูต่อ ดูต่อสิห้าถ้วยมันเป็นพลังงานของคนที่แบบ เออ แอบเหงา แอบเศร้า แอบคิดถึงแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ย เออ คนที่ยัง move on ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรประมาณนี้ การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงของคุณในช่วงนี้คือการเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรที่คุณจะแบบสามารถรู้สึกได้ด้วยตัวคุณเองเลยอะนะ ปุ๊บสี่ดาบ อ่าห้าถ้วยสี่ดาบ บางคนเก็บตัว นิ่งๆเงียบๆอยู่กับสถานการณ์ ไม่ได้สนใจอะไรภายนอกอะไรสักเท่าไหร่หรอกอะไรอย่างเงี้ยไม่สน no สน no care เออไม่ได้สนใจอะไร อยู่กับตัวเอง อยู่กับความคิดตัวเอง <laughs> อยู่กับความรู้สึกตัวเอง อยู่กับอารมณ์ตัวเอง เออนะ เป็นแบบนี้อ่ะ เป็นแบบนี้หรือเปล่าเธอ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เธอจะต้องมีสติมีสมาธิเป็นช่วงที่เธอจะต้องอ่ะควบคุม ควบคุมอารมณ์ แล้วก็ เป็นช่วงฟื้นฟูพลังงานภายในก็ได้ของใครบางคนด้วยนะ เออเนาะมันไม่ใช่ดวงของใครคนหนึ่งคนใดเนาะมันก็แบบอ่ามองได้กว้างอ่ะ บางคนก็เป็นในช่วงในการฟื้นฟูฟื้นตัว หรือใครเพิ่งไปศัลยกรรมอะไรมา ก็เป็นช่วงแบบพักฟื้นอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะอ่ะดูต่อดูต่อดูต่อซีว่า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  การเปลี่ยนแปลงใดที่เกิดขึ้นกับคุณจนคุณรู้สึกได้ด้วยตัวคุณเองเลยอ่าเป็นราชาถ้วย ความสุข ความสมหวัง อ่าความใจดี ความเปย์เออความเปย์ความสุข ความสมหวัง ความใจดี ความมีเสน่ห์ ความเจ้าชู้ เออ ความกุ้มกลิ่ม ความกุ้มกลิ่มอะไรประมาณนี้ เออนะ คนอย่างเธอถ้าเธอมีแฟนเธอแบบเธอเอาอยู่เลยนะเนี่ย เธอข่มแฟนตายเลยเนี่ย <laughs> เออ แล้วแฟนเธอดันเป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่ตามใจด้วย หรือเธอกำลังจะเจอแบบแฟนที่แบบเขาตามใจอ่ะ เขาตามใจเธอมากอะไรอย่างเงี้ย อืม ประมาณนี้ อ่ะ แล้วมาดูกันต่อ มาดูกันต่อซิว่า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  การเปลี่ยนแปลงใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณจนคุณรู้สึกรู้สึกได้ด้วยตัวคุณเองเลยไพ่อ่าหนึ่งหนึ่งคทาไพ่หนึ่งไม้ไพ่หนึ่งไม้หนึ่งคทาก็ได้หนึ่งไม้ก็ได้เอ่อไพ่หนึ่งไม้ก็ต้องบ่งบอกถึงว่า อ่าราชาถ้วยกับหนึ่งไม้ อ่ามันคือสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น อาจจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเรื่องการเริ่มต้นหรือการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ หรือกำลังจะได้เริ่มต้นความรักกับใครบางคน ก็ได้ด้วยนะ หรือถ้าเป็นเรื่องการงานก็ต้องบอกว่าการงานกำลังจะดีขึ้น การงานกำลังจะดีหรือจะได้หยิบจับทำงานหรือประกอบอาชีพอะไรช่วงเนี้ยโอเคโอเคเข้ามือเลยนะเข้ามือเลยใช้ได้เลยนะอ่ะดูต่อดูต่อซิว่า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  การเปลี่ยนแปลงใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณจนคุณสามารถรู้สึกได้ด้วยตัวคุณเองอีกสิบดาบ สิบดาบแล้วก็มาอัศวินเหรียญก็ต้องบอกเลยสิบดาบนี้นอนตุยเย่ไปแล้ว สิบดาบนี้ดาบมันแทงมาที่หลังคุณหมดเลยนะสิบเล่มเนี่ยใช่ไหมสองสี่หกแปดสิบ โอ้ล้มลุกคลุกคลานล้มหมอนนอนเสื่อ <laughs> เออเนาะแบบเป็นแบบพลังงานที่สิ้นสุด สิ้นสุดวิบากกรรมสิ้นสุดเคราะห์กรรมสิ้นสุดเรื่องร้ายๆดาบเล่มที่สิบคือเล่มสุดท้ายไม่ต้องไปพบไปเจอกับปัญหาหรืออุปสรรคหรือบททดสอบใดๆอีกแล้วไม่ต้องเจอกับความเจ็บปวดรวดร้าวอีกแล้วไม่ต้องเจอกับ ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีอีกแล้วอะไรประมาณนี้สิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นอัศวินเหรียญมา อัศวินเหรียญมาสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณโหยหา มันกำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแล้วนะจนคุณแบบรู้สึกได้ด้วยตัวคุณเองเลยไพ่พระไพ่พระขึ้นมานะไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้ไหว้พระหน่อยมูหน่อยทำบุญหน่อยขอพรหน่อยไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยนะเออนะอย่าแบบบางคนแบบทิ้งห่างนิ่งเงียบห่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ห่างพระห่างเจ้าห่างบุญกุศล ห่างการขอพรห่างการไหว้อ่าทำหน่อยทำหน่อยนะเมื่อทำหน่อยจากเคยทำก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้จากเคยก็ห่างไปทำหน่อยทำหน่อยสิ่งศักดิ์สิทธิ์รออยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์รออยู่นะ อ่าไพ่พระขึ้นมามันคือชีวิตที่แบบ เอ่อบางคนไปสะเดาะเคราะห์มาแล้วบางคนไปทำพิธีเสริมดวงมาแล้วบางคนไปแก้เคล็ดมาแล้วเออดีจะดีแล้วจะดีแล้วดวงจะดีแล้วนะดวงจะเปิดแล้วดวงจะดีแล้วนะบอกเลยบางคนไปทำบุญมาแล้วเออบางคนไปไหว้พระไปขอพรมาแล้ว เออนะความเชื่อศาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาองค์พระบุญกุศล คุณงามความดีความสุขความสำเร็จประตู แห่งแสงสว่าง ประตูแห่งความสุขความสำเร็จ ประตูแห่งโชคลาภ ประตูแห่งความสมหวัง การให้พร การได้รับพร กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะอ่าแล้วดูกันต่อสิการเปลี่ยนแปลงใดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก จนคุณสามารถรู้สึกได้ด้วยตัวคุณเองไพ่แปดไม้เท้า การได้รับข่าวดี การได้มีสัญญาณข่าวดีเกิดขึ้น การมีความเจริญก้าวหน้า มีความเจริญรุ่งเรือง ชีวิตที่เคยติดอยู่กับที่ ชีวิตที่เคยแบบ ติดอยู่กับปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆหรือที่เคยไม่ก้าวหน้าไม่กระเตื้องไม่ขยับเขยื้อนอะไรกับเขาเลยต่อจากนี้จะก้าวหน้าขึ้นต่อจากนี้จะเดินหน้าขึ้นต่อจากนี้จะเจริญขึ้นต่อจากนี้จะดีขึ้นแต่คุณจะต้องไปตรงนี้ก่อนเนี่ยเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับองค์เทพเทวาอาจจะต้องแบบอาจจะต้องแบบไปทำบุญอาจจะต้องแบบไปมูไปไหว้หรือว่าขอพรหรืออะไรอย่างเนี้ยนะหรือเจ้าที่เจ้าทางหรืออะไรก็ช่างอะเกี่ยวกับการแบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะเออนะต้องทำตรงนี้ด้วยแล้วมันเหมือนกับว่าท่านบอกว่าแล้วชีวิตคุณอาจจะเปิดแล้วดวงคุณจะเปิดแล้วมันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะอ่ะการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นได้โดยคุณแบบสามารถรู้สึกได้ด้วยตัวคุณเองเลยนะสามเหรียญการพูดคุยการตกลงการเจรจาการดีลงานการค้าขายคำพูดวาจาสาลิกาลิ้นทองการได้รับการช่วยเหลือการได้รับการสนับสนุนหรือมีลูกค้าบริวารที่ดีอ่าช่วงนี้เป็นช่วงที่สามเหรียญนะได้รับการ support การอุปถัมภ์ก็ได้นะหรือเรื่องการเงินที่ดีเกิดขึ้นก็ได้ในช่วงเนี้ยบางคนมีโอกาสขยับขยาย มีโอกาสขยายสาขา เออขยายสาขาขยายกิจการอะไรอย่างเงี้ยเติบโตนะเติบโตรุ่งเรืองนะในช่วงเนี้ยเออนะในช่วงเนี้ยมันจะกระเตื้องขึ้นและมันจะขยับขึ้นและมันจะรุ่งเรืองขึ้นและอ่ะผลบุญส่งผลแต้มบุญส่งผลแต้มบุญทำงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำงานเออช่วงเนี้ยเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำงานอ่ะดูต่อดูต่อสีดูต่อสีดูต่อสีว่าว่าว่าการเปลี่ยนแปลงใดที่อาจะเกิดขึ้นจนคุณรู้สึกได้ด้วยตัวคุณเองเลยนี่ไปทำบุญจริงๆนะไพ่หกเหรียญสามเหรียญกับหกเหรียญขึ้นมาเนี่ยมันจะพูดเลยลำดับแรกเกี่ยวกับการพูดการเจรจาการได้รับการได้รับการช่วยเหลือการได้รับการสนับสนุนการได้รับการ support หรืออ่ามีคนแบบ อ่าชอบ ชอบในผลงานของคุณชอบในชิ้นงานของคุณชอบในคำพูดของคุณชอบในอะไรอย่างเงี้ยของคุณชอบในตัวคุณก็ได้เนี่ย สามเหรียญหกเหรียญบางคนไปทำบุญมาไปทำทานมาไปบริจาคมาก็เหมือนกับว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงทำบุญด้วยเนาะเป็นช่วงแบบงานบุญเยอะอะช่วงเนี้ยเนาะไพ่หกเหรียญเนี่ยการทำบุญการให้ทานการบริจาคการทำบุญนะหรือการให้อภัยการอโหสิกรรมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะมันเป็นช่วงที่ได้รับด้วยนะช่วงเนี้ยอาจจะมีคนให้เงินคุณหรือว่ามีลูกค้าสนับสนุนคุณหรือมีคนสนับสนุนช่วยเหลือคุณอย่างเนี้ยเนาะสามเหรียญหกเหรียญนะนะเป็นไพ่ใจดีไพ่เศรษฐีใจดีเป็นไพ่การเมตตา การอารีการเอื้อเฟื้อการเผื่อแผ่เป็นไพ่ความให้ความช่วยเหลืออะไรอย่างเนี้ยนะโอ้การเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณจนคุณแบบรู้สึกได้ด้วยตัวคุณเองเลยอัศวินไม้เท้ามาแล้วก็ท้ายสำรับเป็น The World นะจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีและมีความอุดมสมบูรณ์บางคนบางคนนะฟังนะบางคนคนที่ในอดีตของคุณน่ะที่เงียบหายไปนานเนี่ยเขาอาจจะติดต่อมาหรืออาจจะกลับมาขอโอกาสกับคุณหรือว่าอาจจะกลับมาแบบ ขอให้คุณนะให้โอกาสกับเขาอีกครั้งนึงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะหรือกลับมาหรือว่าอาจจะเป็นแบบคนในอดีตอ่ะเออนะเออหวนคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะแฟนเก่าเพื่อนเก่าอะไรอย่างนี้ทีนี้ไพ่ The World เนี่ยมันคือการวนได้การวนกลับนะหรือไพ่ The World มันคือความสุขที่คุณกำลังจะได้รับมันคือความอุดมสมบูรณ์มันคือความครบเซตนะไพ่ The World อะนะการติดต่อการสื่อสารงานธุรกิจงานออนไลน์งานค้าขายงานต่างประเทศดีนะคือช่วงนี้เป็นช่วงสมบูรณ์เลยเป็นช่วงที่แบบเนี่ยแล้วช่วงเนี้ยไพ่แบบเด่นเด่นเด่นเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด่นเรื่องพญานาคเด่นเรื่องเนี่ยเจ้าแม่อะไรอย่างเงี้ยกันแบบสายบุญน่ะสายบุญสายบารมีสายกุศลนะสายแต้มบุญอะไรเงี้ยเด่นเด่นน่ะตรงเนี้ยนะเป็นไพ่ที่ดีนะเป็นไพ่ที่แบบอุดมสมบูรณ์แล้วเป็นไพ่ที่ปกป้องคุ้มครองด้วยเป็นไพ่แห่งความโชคดีที่จะเกิดขึ้นน่ะเออประมาณนี้เลยอ่ะนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณจนคุณ รู้สึกได้ด้วยตัวคุณเองเลยในช่วงนี้นะคะโอเคประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะขอบคุณทุก Super Thanks ขอบคุณทุกกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอมานะคะขอให้โชคดีเช่นกันนะสวัสดีค่ะ